สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้าเรื่องพลอยเนื้อแข็งและพลอยเนื้ออ่อน การให้ราคาพลอยทั้งสองชนิด ปัจจุบันบางชนิดหายากแล้ว ยิ่งพลอยที่หายากราคายิ่งสูง การให้ราคานอกจากจะดูจากชนิดของพลอยแล้ว ยังประเมินถึงเนื้อพลอยด้วยว่ามีความสวยงามแค่ไหน ตำหนิตามธรรมชาติ จุดดำ เส้นสายแร่เห็นชัดมากน้อย ก็ใช้ในการประเมินราคาพลอยด้วย ความใสของพลอยก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้พลอยมีราคาสูงขึ้น ไม่ใช่พลอยเนื้อแข็งจะราคาสูงกว่าพลอยเนื้ออ่อนเสมอไป ตัวอย่างเช่นมรกตซึ่งเป็นพลอยเนื้ออ่อนแต่ราคาสูง ตำหนิตามธรรมชาติ จุดดำหรือรากผักชี ถือเป็นตำหนิปกติที่รับได้ แต่หากมรกตที่มีเนื้อใสก็จะมีราคาสูงขึ้น และยิ่งเป็นมรกตรัสเซียโคลัมเบียซึ่งไม่มีหรือหายากแล้ว ยิ่งมีราคาสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นเราไม่สามารถประเมินราคาพลอยเนื้อแข็งหรือพลอยเนื้ออ่อนได้ตายตัว ขึ้นกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างของพลอยแต่ละชนิดค่ะ ตัวอย่างพลอยเนื้อแข็งเช่น ทับทิม ไพลิน เขียวส่อง บุษราคัม Orange Sapphire Pink Sapphire Chrysoberyl Cat Eye พลอยเนื้ออ่อนเช่น เพทาย โกเมน อเมทิส โทปาส ควอตซ์ วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ สินค้าชิ้นแรก จี้ หัวใจนิหร่า เรือนทอง 90 หนัก 5 กรัม จี้ขนาด 2.9 คูณ 3.5 เซน ราคา 13,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำนิหร่าเม็ดเล็กๆมาเรียงต่อกันเป็นรูปหัวใจและข้างในเป็นตุ้งติ้ง เป็นงานน่ารักชิ้นหนึ่งที่สามารถใส่กับโชเกอร์หรือสร้อยคอ 18K อิตาลีก็ดูสวยน่ารักชวนมองค่ะ จี้เพชรซีกประดับทับทิมพม่า เรือนทอง 90 หนัก 7 กรัม จี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.8 เซน สูง 4 เซน ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เราวัดความสูงไปถึงขั้วจี้เนื่องจากขั้วจี้มีประดับเพชรซีกนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณงานเก่าที่มาในสภาพดีค่ะ ตัวเพชรซีกเล่นแสงล้อไฟดี เป็นงานที่สามารถใส่กับสร้อยคอหรือโชกเกอร์ก็ดูสวยเก๋น่ามองค่ะ ต่างหูทับทิมสยาม เรือนทอง 14K หนัก 2.6 กรัม ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.8 เซน ราคา 8,700 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ ไม่ใช่งานขนาดใหญ่ แต่ความสวยอยู่ที่ทับทิมสยาม ทุกเม็ดที่ประกอบกันเป็นกลีบดอกไม้ของต่างหูชิ้นนี้ ส่วนตรงกลางมีประดับเพชรเม็ดเล็กๆ 2 เม็ดนะคะ เป็นงานที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน งานเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเสน่ห์ เพราะว่าเป็นงานที่ใช้พลอยหายาก ซึ่งปัจจุบันไม่สามารถขุดได้แล้วนะคะ พลอยทับทิมสยาม ปัจจุบันไม่มีแล้วค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าที่หลุดจำนำมา เลยทำให้มีทับทิมสยามสวยๆมาประดับอยู่ เป็นกลีบดอกไม้ของต่างหูชิ้นนี้ค่ะ ทางร้านซูมให้เห็นคุณภาพของพลอยแต่ละเม็ดในงานชิ้นนี้นะคะ แหวนทับทิมสยาม เจียระไนทรงหัวใจล้อมเพชรลูกโลก งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 5.1 กรัม ทับทิมสยาม 2 กะรัต สีม่วงอมแดงพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.2 เซน ประดับเพชรลูกโลกรวม 0.88 กะรัต แหวนเบอร์ 54 ราคา 31,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยด้วย setting และตัวพลอยนะคะ พลอยทับทิมสยามมีความใสสวยและรูปทรงก็น่ารักค่ะ เป็นหัวใจทรงกว้างนะคะ และล้อมด้วยเพชรลูกโลก ประดับบ่าข้างเพชรลูกโลกลงมาซ้ายขวา เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้ว ดูสวยหวานด้วย setting และความสวยงามของพลอยค่ะ งานชิ้นนี้ประดับด้วยเพชรลูกโลกนะคะ ไม่ใช่เพชรเกสรค่ะ แต่เป็นเพชรลูกโลกที่ล้อเล่นไฟดีค่ะ งาน setting สวยหวานแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันค่ะ สร้อยคอแกะสลักลายเม็ดมะยม คั่นทอง 90 น้ำหนักชั่งรวม 49.3 กรัม สร้อยยาว 17.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบเกลียวหมุน ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้วเห็นเด่นชัดนะคะ เป็นงานแกะสลักที่มีความละเอียดของ ชิ้นงาน เม็ดมะยมแต่ละเม็ดมาในสภาพสวยงามค่ะ และทองที่คั่นก็มาในสภาพดี ใส่ประดับขึ้นมา จะดูสวยเด่นเป็นสง่าสะดุดตา และมีรสนิยมในการแต่งกายค่ะ สร้อยข้อมือนาคตุ้งติ้ง หนัก 13.8 กรัม ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู สร้อยยาว 16.5 เซน ราคา 18,000 บาท หน้าคือทอง 40% นะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานสไตล์โมเดิร์นค่ะ หน้าก็สีออกจะเหมือน pink gold นะคะ และการทำตุ้งติ้งด้วยรูปทรงหัวใจ CC ดอกไม้ และลาย LV เมื่อใช้งานจริงสวมใส่ขึ้นมาก็จะดูน่ารักและดูมีความทันสมัยค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่ลำลองใส่ไปเที่ยวก็จะดูสไตล์แฟชั่นนะคะ ใส่ให้ดูเพราะว่าเวลาใช้งานจริงสร้อยจะกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ เมื่อกลิ้งทิศไหนก็จะเห็นตัวอักษรหรือตัวห้อยที่ดูน่ารักค่ะ สร้อยคอเพชรตุ้งติ้งหัวใจ เรือนทอง 90 หนัก 19.8 กรัม ประดับเพชรรวม 1.50 กะรัต สร้อยยาว 15 นิ้ว ช่วงเพชร 6 เซน ระยะสูง 2 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 54,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยค่ะ โดยลวดลายก็จะฝังแบบฝังสอดนะคะ และเป็นการฝังหุ้มด้านข้างขึ้นไปของตัวจี้ สร้อยมาในสภาพหนาแข็งแรงค่ะ เป็นงานที่สามารถใส่ออกงานกลางคืน หรืองานมงคลต่างๆก็ดูสวย เรียบร้อยไม่ฉูดฉาด งาน setting แบบนี้สามารถใส่ได้ยาวๆค่ะ งานดีไซน์แบบนี้ไม่มีล้าสมัยนะคะ สร้อยมาในสภาพดีทั้งเส้นค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นงานสร้อยพร้อมจี้เล็กๆนะคะ เรือนทอง 18K หนัก 1.4 กรัม จี้ประดับเพชรเม็ดละ 3 ตัง 3 เม็ด และเม็ดละครึ่งตัง 4 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.11 กะรัต จี้ขนาด 0.7 คูณ 1.1 เซน สร้อยยาว 16 นิ้ว ราคา 8,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กนะคะ ไม่ใช่งานใหญ่ เหมาะกับผู้ที่ต้องการเริ่มสะสมของมีค่าและใช้เป็นเครื่องประดับได้ด้วย ก็ใส่ติดคอได้สวยน่ารักค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ